สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากร้านเซียนโน๊ตบุ๊กนะครับ วันนี้มีทีเด็ดมานำเสนอกันนะครับ นี่หลายๆคน หลายๆคนบอกว่าโน้ตบุ๊คร้อนนะครับผมแล้วจะทำอย่างไร นะครับอ่าโน้ตบุ๊กเนี่ยจะประกอบด้วยจะประกอบไปด้วย sink นะฮะนี่ heat sink ที่เป็นตัวนำความร้อนออกจากตัวเครื่องนะครับ อ่า ซึ่งอ่าผมมีภาพ ตอนตอนที่แกะ เครื่องใหม่ๆให้ดูแล้วแต่ตอนทำความสะอาดเนี่ยผมมีเทคนิคมาให้ มา มาพูดให้ฟังนะครับว่าเทคนิคเราจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าผมเคยเจอหลายเคสนะครับที่ทำความสะอาดแบบผิดวิธีนะครับอ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเราทำความสะอาดให้เอี่ยมก่อนนะครับ เห็นไหมครับทำความสะอาดให้เอี่ยมปุ๊บอ่าทำความสะอาดให้เอี่ยมเลย นะครับผมจะ อ่านะครับพอเราทำความสะอาดเอี่ยมแล้วเนี่ย หลายคนเนี่ย ชอบใช้สเปรย์ นะครับ ซึ่งบอกเลยเป็นวิธีที่ผิด นะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะอะไร อ่า เพราะอะไรนะครับคือจริงๆแล้วนะครับข้างในเนี่ยเขาจะเป็นบูททองเหลือง นะครับเป็นเป็นบูททองเหลืองอยู่แล้วนะครับ คุณสมบัติของทองเหลืองกับสแตนเลส อ่าคุณสมบัติของทองเหลืองกับสแตนเลสอ่าสแตนเลสเนี่ย นะครับสแตนเลสนะครับ เป็นวัสดุเป็นวัสดุที่ ที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ สึกกร่อนยาก นะครับ บวกกับทองเหลือง บวกกับทองเหลืองที่เป็นบูทนะครับ อ่ามีคุณสมบัติคือเรียบ ยิ่งขัดยิ่งเรียบนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุสองชิ้นนี้ เขาจึงมาทำเป็นพัดลม ง่ายๆนะครับเวลาทำความสะอาดเนี่ย ผมขอแนะนำนะครับ ไม่ยากเลย อ่าถ้า ถ้ามาใหม่ๆแบบนี้นะครับถ้ามาใหม่ๆแบบนี้ ทางร้านเราเองเนี่ยจะทำความสะอาดโดยการแค่เช็ด นะครับ เช็ดเช็ดตัว ตัวสแตนเลสให้เงา นะครับแค่นั้น แต่ถ้าบางรายเขาฉีด เขาฉีดเขาเขาเรียกอะไรฉีด ฉีดซิลิโคนมานะครับเราก็ต้องมาทำการล้าง ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้วิธีการคือจุ่มทินเนอร์ ที่ทิชชู่นะครับแล้วก็เช็ด นะครับคือพูดง่ายๆทำความสะอาดให้ ให้แกนเนี่ยนะครับ กับแบริ่งที่เป็นทองเหลือง นะครับแบริ่งที่เป็นทองเหลืองเนี่ย สะอาดแค่นั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สเปรย์อะไรเลยนะครับผมพอเราใส่เข้าไปนะครับพอเราใส่พัดลมลงไปนะฮะ อ่าพัดลมลงไปนะครับแล้วก็หมุน นะครับ อ่าถ้ามีการสวิง อย่างนี้นะครับมีการสวิงกึกๆอย่างนี้แสดงว่าพัดลมเราปกติ แล้ว ลองกดนะครับถ้าไม่เอียง นะครับกดแล้วถ้า ถ้าไม่มีการเอียงแบบ กึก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 หรือหรือมีการเอียงนะครับหรือการคลอนภาษาบ้านเราจะเรียกว่าคอนนะครับคลอนอ่าสั่นคลอนอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นพัดลมที่ดีนะครับเห็นไหมฮะเป็นพัดลมดีแค่นี้ก็พอครับ ผมบอกเลยไม่แนะนำนะครับจะไม่แนะนำให้ฉีดสเปรย์ แนะนำแค่เช็ดนะครับเพราะอะไร ที่ผมบอกแล้วนะครับเพราะว่า วัสดุที่เขามาทำ บูทเป็นทองเหลืองคุณสมบัติทองเหลืองคือยิ่งขัดยิ่งเงายิ่งลื่นนะครับ ทุกคนก็นึกออกอยู่แล้วส่วนตัวแกนพัดลม นะครับเป็นสแตนเลส ซึ่งยิ่งใช้มันมันไม่มีการสึกอยู่แล้วสแตนเลสหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคุณสมบัติของสแตนเลสเนี่ยคือยิ่งใช้ยิ่งยิ่งเงาเออยิ่งใช้ยิ่งยังไงยิ่งเงา แล้วก็ไม่มีการสึกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเอามาให้ท่าน ที่ชอบทำความสะอาดพัดลมนะครับแล้วใช้สเปรย์ฉีด อ่าผมในส่วนตัวผมเองเนี่ย แนะนำนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้สเปรย์แค่เช็ดให้เอี่ยม พัดลมดีนะครับพอเวลาเช็ดเอี่ยมแล้ว หมุนดูนะครับจะมีการสวิงของแม่เหล็ก นะครับอันนี้ถือว่าดีแล้ว นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยว จากเคสนี้ที่ผมทำเนี่ยคือโซนี่นะครับมาทำความสะอาด นะครับมาทำความสะอาดพัดลมนะครับหรือก็ยากแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างเคสนี้ผมก็จะเสร็จแค่นี้ก็คือปิดฝาปุ๊บก็ส่งได้เลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวมีอะไร พาไปดูกันต่อ นะครับไปเลย ครับผมต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเคส โซนี่ทำความสะอาดนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าจะสกปรกขนาดไหน เห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูหน่อยอ่าครับผม นะครับ ส่วนนี้จะทำให้ตัวเครื่องร้อนนะครับซึ่งจะระบายความร้อนออกไม่ได้นะครับส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านที่ใช้ โน้ตบุ๊กอยู่นะฮะ ดูแลเรื่องความร้อน ด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับเคสนี้นะครับผม อ่าโอเคครับต่อเนื่องนะครับ อันนี้ผมจะแถมให้นิดนึงนะครับ ในในเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับอ่าทำความสะอาดเสร็จแล้วประกอบเข้าไปเสร็จแล้วตามที่ผมอธิบายนะครับประกอบเข้าไปแล้ว ผมแถมให้นิดนึง บางทีเนี่ยเราทำความสะอาดพัดลมแล้วเครื่องยังใช้งานไม่ได้ยังมีอาการดับเหมือนเดิม เพราะอะไรครับ ในเมื่อผมอธิบายเรื่องพัดลมแล้วเนี่ยผมจะแถมให้อีกอย่างหนึ่งคือ heat sink นะครับ heat sink อ่า heat sink นะครับ heat sink อ่านี่ฮะ heat sink นะครับถ้าพี่กีด้านหนึ่งก็ ก็เป็น heat sink เหมือนกันนะครับเป็น heat sink นะเป็น heat sink นะครับ อ่าเป็น heat sink แบบนี้นะครับ หน้าที่ของ heat sink นะครับ นะครับข้างในจะบรรจุด้วย น้ำยา น้ำยามีปฏิกิริยากับความร้อน กับความเย็นนะฮะก็คือพูดง่าย น้ำยาเนี่ย จะเป็นตัวไหลนะครับ ไหลแลกเปลี่ยนอากาศนะครับระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็น นะครับซึ่งถ้าเกิดการร้อนอยู่ ตรงนี้นะครับคือที่หัวชิป อากาศร้อนนะครับจะถูกแลกเปลี่ยนโดยน้ำยานะครับมาสู่การระบายนะครับแล้วก็พัดลมก็จะเป่าออก นะครับ อ่าคือ คลิปที่ทำเนี่ยเป็นเคสต่อเนื่องผมเลยต้องอธิบาย นะครับ แล้วเราจะเทสอย่างไร ก็ถ้าเกิดเป็นเพื่อนช่างนะครับเป็นเพื่อนช่างเนี่ยจะมีลมร้อนอยู่แล้วนะครับจะมีลมร้อนอยู่แล้วนะฮะหัวลมร้อน เป่า นะฮะเป่า เป่าเป่าเสร็จแล้วเราก็มาจับที่ปลาย จับที่ปลาย heat sink นะฮะ เป่าเสร็จแล้วก็มาจับที่ปลาย heat sink นะครับ ถ้ามีความร้อนออกมาวิ่งออกมาแล้วเร็วนะครับแสดงว่าน้ำยายังมีอยู่ผสมข้างใน สำหรับ ลูกค้าหรือ หรือผู้ใช้งานที่อื่น บอกว่าเฮ้ยผมผมไม่ได้เปิดร้านอ่ะผมจะเอาเครื่องเป่าลมร้อนจากไหนไม่ยากครับ ไฟแช็กเลย ไฟแช็กจุดปุ๊บแล้วก็ลนนะครับ ไฟแช็กจุดปุ๊บแล้วก็ลนหรือง่ายๆเทียนลนก็ได้ คือทำทำยังไงก็ได้นะครับให้บริเวณนี้ร้อน แล้วมีการแลกเปลี่ยน ซิงค์แลกเปลี่ยนอากาศนะครับแค่นี้ถึงจะ test ได้ ก็ test ได้แล้วนะครับเราก็ test ทั้งจุดที่เป็น ซี พี ยู นะครับแล้วก็จุดที่เป็นการ์ดจอนะครับอย่างสองชิ้นนี้อย่าง Sony ตัวนี้เขาจะมีสามที่นะครับ มี chipset ซี พี ยู นะครับอ่าตรงนี้จะเป็น ซี พี ยู นะครับตรงนี้จะเป็นของการ์ดจอ test แค่นี้ก็ประกอบได้แล้วนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ได้ความรู้เรื่อง ของพัดลมการทำความสะอาดนะการ test ของ sink นะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะทำเรื่อยๆนะครับสำหรับผู้ชมที่ติดตามกดติดตามผมอยู่นะครับก็ แนะนำฮะให้ติดตามกันไปแล้วก็คอมเมนต์กันไปว่า จะมีการให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาจาก Facebook นะครับที่ Facebook ก็ได้หรือคอมเมนต์จากวิดีโอใต้ล่างก็ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ฝากไว้ก็คือนะครับ งานซ่อมนะครับติดต่องานซ่อมได้ที่เซียรังสิตนะครับอยู่ชั้นสี่หรือ จะส่งซ่อมก็ติดต่อหน้าเพจ Facebook ก็ได้ครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ รับฟังนะครับรับฟังรับชมเสียงอาจจะไม่รอนะครับแต่ความรู้เยอะนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ